เวรกรรม ตามทันกันในชาตินี้ คิดดูให้ดี
เหมือนกันไม่มีผิดเลยว่ะ เอ็งพูดอะไรของเอ็งวะก็แมวตัวนั้นไงข้าอยู่ด้วยตอนที่ไอหานเอาน้ำร้อนลวกแมวอ่ะ
ใครจะก่อกรรมทำเข็ญ
สภาพของแมวตัวนั้นอ่ะเหมือนกับไอหานตอนนี้เลยอ่ะ
ก่อกรรมเช้า ได้รับลงทันตอนเย็น อยากให้โลกได้เห็นความเป็นลิขิตแห่งกรรม
มึงแน่นะใช่ไหม ปากดีนะใช่ไหม
สามคำ
เดี๋ยวมึงยังไม่มีปากไว้เห่า
จำไว้
ไอ้หมาบ้า
กรรมลิขิต ให้ชีวิตไม่ขึ้นสู
ใครก็ไม่รู้มันยิงหมาข้าจนขาขาดเลยอ่ะ
งและตกต่ำ
ดีนะที่มันไม่ตาย
ใครเคยทำดี
มันเลวจริงๆ
กรรมดี
และเองเชื่อไหม
ยอมช่วยหนุน
สักวันหนึ่งอะนะกรรมมันก็ตามทัน
นำใครเคยก่อกรรมทำเวรไว้
ให้ไก่ระวัง
กรรมลิขิต